สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับ บริเวณนี้ใกล้อาหารร้านวิวมอเล่เลยนะครับ เป็นหาดส่วนตัวครับ ไม่มีคนเลยช่วงนี้ อ้าวโหกินข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนนะครับเช้านี้เพิ่มพลังก่อนแล้วก็เด็กๆก็มาเล่นกองทรายกันนะครับบอกสู้ตายจะลงน้ำแล้ว โอ้ยแต่รู้สึกขยงขยงเท้าแล้ว ตอนนี้น้ำใสทรายละเอียดเลยล่ะครับ โอ้โห ลื่นน้ำสะอาดน่าเล่นมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดนะครับไม่มีคนเลยนะครับช่วงนี้นะครับ โล่งเลยครับร่มรื่นมากนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับ เด็กๆก็วิ่งออกกำลังกายกันครับ โอ้โห ไม่พอครับกลับมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำด้วยนะครับ ของโรงแรมที่เราพักเนี่ยนะครับ เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมsavotel นะครับผม นี่ก็เราก็จองใน Agoda ได้เลยนะครับ สดชื่นร่มรื่นมากครับ ราคาไม่แพงนะครับ น้ำนี่ใสน่าเล่นนะครับ โอ้โห สำคัญที่สนุกใหญ่เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเล่นอยู่คนเดียวเลยนะครับ สนุกคนเดียวเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ชอบใจมาก เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องก่อนครับ ตัดมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็ห้องเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็นี่ห้องนอนครับ เรียบง่ายสะอาดครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็มาพักผ่อนเพิ่มพลังชีวิตกันนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับผมคลิปนี้ครับผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ฝากช่องพรณพัฒน์ลูกรักป่าด้วยนะครับ มันสดชื่นครับวันนี้เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ